น้องคนสวัสดีสวยๆสวัสดีพี่ FC สวยๆสวัสดีครับ สวยๆอีกครับ สวัสดีพี่ FC ทุกๆคนนะครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับ พี่ FC ทรัพย์มงคล ช่วยกดไลค์กดแชร์ทรัพย์มงคลด้วยที่ช่องทรัพย์มงคลครับ ขอบคุณพี่ FC ทุกๆคน ที่ช่วยช้างตกงานอยู่พัทยา และขอบคุณพี่หลินมากๆนะคะ ช่วยบอกต่อๆด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ ทรัพย์มงคลด้วยค่ะ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ FC ทุกๆคนที่ให้อาหารช้างช้างก็อิ่มท้อง เจ้าของก็อิ่มใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มงคล ขอบคุณอีกทีแล้ว เร็ว มงคล หันหน้ามาเร็วเร็วเร็ว ขอบคุณอีกทีแล้ว ขอบคุณสวยๆ ขอบคุณพี่ FC อีกเลยเร็ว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  คน ขอบคุณอีกสวยๆแล้ว เร็วสวยๆเร็ว อีกสวยๆแล้วสวยๆ สวยๆสวยๆกอดขอบคุณครับสวยๆครับ อีกแล้วขอบคุณพี่หลินครับสวยๆขอบคุณครับพี่หลิน ครับ ตอนนี้มงคลกำลังกินน้ำ มงคลกินน้ำ เอาสายยางเข้าปากแล้วก็ดูดน้ำ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทรัพย์มงคลด้วยนะคะ ที่ช่องทรัพย์มงคลครับ กดไลค์กดแชร์ต่อๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มงคลดูดน้ำแล้ว มงคลกินน้ำ มงคลกินน้ำอยู่ มงคลกินน้ำกับสายยาง เอาสายยางใส่ปากแล้วเขาก็ดูดน้ำเข้าปาก แล้วเขาก็ดูด มงคลเขาอิ่มแล้ว เขาหยุดกินน้ำแล้วมงคล มงคลขอบคุณอีกครั้งสวยๆแล้ว หันหน้ามานี่ มานี่ ทางนี้ นี่ มาทางนี้ หันหน้า สวยๆอีกครั้ง สวยๆ สวัสดีค่ะตอนนี้มาเยี่ยมน้องนาตยานะคะ มาเล่นกับน้องนาตยา ตอนนี้น้องนาตยากำลังกินหญ้าอยู่ นาตยาหวัดดีสวยๆที่หวัดดีค่ะสวยๆได้ไหมนาตยา นาตยาหวัดดีสวยๆก่อนเร็วหวัดดียายก่อนเร็วนาตยา ยายมาเยี่ยมนาตยานะเนี่ย หวัดดีสวยๆเร็วเร็ว สวยๆ หวัดดีจ้าสวยๆก่อนหวัดดียายก่อนเร็ว เร็วนาตยา สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ วาสนา หันหน้ามาที่หันดากมาให้วาสนาหันดากมา
อันนี้อันนามานี่เร็ว
ได้แล้วได้แล้ว วาสนาตอนนี้ก็อยู่กับวาสนานะคะ
เหลี่ยมมันแสงเขาบ่
วาสนา ทำอะไรอยู่
กินยาจ้า ตอบแทนวาสนา วาสนา
อร่อยไหมนะวาสนาอร่อยไหมกินหญ้าอร่อยไหม
คุณล้อใหญ่อีกแล้ว
อร่อยจ้า เอ๊วาสนาหน้ามาหายายหน่อยเร็ว วาสนา